ครับ ปุ๋ยนี่เขาใส่ระหว่างซ้ำใดครับ
นี่รอบนี่นี่ลอยนี่
ใส่รอบๆนะครับ ใส่ลายอยู่ป่ะครับ
เนี่ย
ปุ๋ยนะครับ
ประมาณ เป็นกรัม
เท่าละ
2 กรัมหั่นละ
2 กรัมนะครับ
อัน633นี่แหละ
ครับผมบ่าวบุญชูนะครับจะพาเบิ่งต้นทุเรียนต้นคู่ของคุณพ่อสำราญนะครับ เป็นเจ้าของ ร้านสำราญการเกษตรนะครับอำเภอเซกานะครับเนื้อที่4 ไร่นะครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นหยังคือได้มาปลูกต้นทุเรียนคู่ครับ
อันนี้ที่ปลูกคู่นี่ลักษณะนี่คือ ปลูกจะต้องเสริมราก
อ๋อครับ
จะเสริมรากคือเสริมขานะให้มันแข็งแรงขึ้นโน้มเข้าไป
ครับ อ๋อครับ
แต่ต้นบางทีมันบ่เต้าทำสเปคเขาก็เลยมา เปลี่ยนยอดมาเสียบข้าง
อ๋อ ครับ ไว้เสริมรากนะครับ
ตอนนั้นนี่มันการเจริญเติบโตบ่ค่อยดี
อืม
ก็เลยจะเสริมตัวนี้
ครับ ครับ
พอเขาจะเสริมตัวนี้ยังบ่ค่อยดีอันนี้การเจริญเติบโตมันก็ดีขึ้นก็เลย
อ๋อครับ
ต้องปล่อยไปเลยตามสถานการณ์
ครับ
อันนี้เราติด เสียบยอด
ครับ
พอเสริมเข้าไปเนี่ยแหละพอให้ต้นแข็งแรง
ครับ เอาเม็ดแม่นบ่ครับมาเพาะ มา
เม็ดที่ก็เพาะเป็นเม็ดมาแล้ว
อ๋อครับ
เพาะเป็นเม็ดมาแล้วแล้วก็มา
แต่ยังบ่ได้เสียบต้นเนาะ
บอ
ครับ ต้นตอเนาะครับ
ต้นต่อปลูกว่าจะที่แรกจะเปลี่ยนยอดข้างบน
อ๋อครับ
เลยเปลี่ยนใจบ่เปลี่ยนก็เลยเอาต้นนี้มาปลูกนั่นไปเลยคู่กันเลย
<laughs> ครับ
ต้นนี้ต้นปกติเสียบยอดต้นนี้ใช้เม็ดนะ
ครับ ทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ11 เดือน
11 เดือน โอ้
11 เดือน
งามนะครับ
คือได้11 เดือนแล้ว
ครับ เวลาเขาปลูกเนี่ยเขาปลูกแนวไหนครับ เวลาเขาปลูก
ปลูกก็ง่ายๆแค่ พอดินตัวนี้มันต่ำแน่ก็เลยเอาดินมายกร่องยกโคกหน่อยนึง
อ๋อครับ
แล้วก็มาปลูกแบบ
ครับ
เอาต้นพันธุ์ที่ราคาบ่ได้ราคาสูงเหมือนที่อัน อย่าเชื่อคนขายจะบอกว่า
ครับ
ไอ้ ต้นใหญ่นี่เจริญเติบโตดีใช้เวลาบ่โดนก็ได้กินหมากกินผล
<laughs> อ๋อครับ
อย่าไปเชื่อเขาอาศัย
ครับ
เอาต้นที่ผมปลูกแค่ต้นละ100บางต้นก็80 บาทเอง
อ๋อ ต้นน้อยๆนะครับ
ครับผมไม่ได้ต้น ถ้าเชื่อคนขายต้นละ400 500มันขาดต้นทุนมันสูง
ประมาณเพียงหัวเข่าเนี่ยบ่ครับ ที่เขามาปลูกนะครับ
แล้วเขาจังหน่อยนี่แหละ
เลยหัวเข่าจักหน่อยเนาะอ๋อครับ
มีต้น100 120 130 แล้วแต่ขนาดต้นเขาจะเลือกได้มา
ครับ
เขาไม่ได้ไปหาซื้อไก่
เดี๋ยวอัน ครับเดี๋ยวพาย่างเลาะไปเบิ่งทางนี้นะ
เบิ่งแบบไหนล่ะ
ปลูกกล้วยนี่เป็นเพื่ออย่างครับเขาปลูกกล้วยไว้นะครับ
โอ้พอกันลมจันลมมากันพอได้ชะลอลมนะ
อ๋อครับ
อันนี้มันบ่ดีดอกปลูกกล้วยนี่ ถ้าลักษณะแบบนี้มัน บ่เป็นอย่างถ้าดิน ที่ราบนี่
ครับ
รากกล้วยจะเป็นบ่ดีสำหรับ
อ๋อครับ
ต้นทุเรียนเพราะมันไปแย่งอาหาร
อื ม ครับ
มันบ่เป็นการดีอันนี้ลักษณะนี้นี่ ไอ้ตัวนี้การเจริญเติบโตบ่ดีก็เลยจะเอาตัวนี้ พอเวลาพักไปพักหนึ่ง
อ๋อครับ
ต้นนี้มันก็ ฟื้นตัวขึ้นมาปกติก็เลยอาจจะบ่ได้นั่นเพียงแต่
ครับ
บ่ได้เสียบยอดตัวนี้โครงการจะโน้มจะเสริมขามานี่ครับ
ครับ อ๋อครับ
เสริมขามาเสริมตัวนี้
ระยะห่าง ระหว่างต้นนี้เท่าไหร่ครับ ระหว่างช่องว่างนะครับสองต้น
ช่องว่างนี่ มัน 50% นี่แหละแค่นั้นแหละ
50 เซนนะครับอืม
อาจจะเสริมขาเข้าไปให้มันแข็งแรงนะครับ
ครับ
ช่วยหาอาหารให้ต้น
อ๋อครับ
นี่บ่เน้นอันนี้ก็ปลูกคู่กันแต่
อ๋อ
การเจริญเติบโตดีก็ถอนออก
อ๋ออันนี้ก็ปลูกคู่แต่ต้นนี้มันนั่น
มันเจริญเติบโตดีเลยถอนออกเลย
ครับ
อันนี้ผมจะเน้นเรื่อง ผมตัดแต่ง กิ่งแต่น้อยนะครับ จะบ่ปล่อยให้ต้น2
อืม
ปี 3 ปีแล้วค่อยตัดคือเขาบ่เอาผมเริ่ม
อ๋อครับ
ตัวใดบ่ดีที่แย่งอาหารแย่งอย่างผมตัดออกเบิด
ครับ
อันนี้เห็นต้นมันโค้งก็เลยทดโน้มกิ่งขึ้นมาพอบ่ให้มันชัน
อืมครับ ครับ
ถ้าชันมันติดลูกจะน้อยนะ
อ๋อครับ
อัน เห็นว่าต้นของผมมันจะโป่ง
อ๋อครับ
บ่ค่อยทึบคือเขา
ครับ
เลี้ยวมา จะบางๆ
อืมครับ
อันนี้กำลังโน้มกิ่งนี่
ครับตอนปลูกใหม่นี่เฮามุงสแลมอยู่บ่ครับ
มุงสแลม ได้เดือนนึงครับ
อ๋อครับ ที่อันปุ๋ยนี่เฮาใส่จั่งใดครับสมมุติเฮาปลูกใหม่ๆนะครับ
ปุ๋ยยังไม่ใส่เลยมันเดือน2 เดือนผมถึงได้ใส่ปุ๋ย
ประมาณ2เดือนนะครับ
อินทรี
อืม
ย์เคมี
ครับปุ๋ยอินทรีย์นี่เฮาใส่
ใส่ของ633ของ JC 633
JC 633เนาะอ๋อ
ครับ ผมใส่แต่แค่นั้นเลยไม่ได้ใส่ตัวอื่น
อ๋อ กระสอบละเท่าไหร่ครับ
500 บาท
500 บาทเนาะ
ครับ
JC 633วันนี้จักมื้อครับใส่เทื่อหนึ่งครับปุ๋ยนี่
พอดีอัน เกณฑ์บ่ตายตัวบางทีก็เดือนหนึ่ง บางทีก็15 มื้อแล้วแต่จังหวะที่เวลามันว่าง
ครับ ปุ๋ยนี่เฮาใส่ระหว่างซำใดครับ
นี่รอบนี้นี่รอยนี่
ใส่รอบๆนะครับอืมใส่ลายอยู่บ่ครับปุ๋ยนี่ครับ
และ ประมาณ เป็นกรัม2
เทื่อละ
กรัมละ
2 กรัมนะครับ
อัน633นี่แหละ ใช่
633ประมาณ2 กรัมนะครับ
แล้วแต่ตรงต้นใหญ่ก็อาจจะเป็น3สิละ
อืมครับ
มันต้องพรวนดินพร้อมเนี่ยตัวนี้
โอ้ต้องพรวนนำบ่ครับ
พรวนข้างนอกเนี่ยนะ
อ๋อพรวนรอบทรงพุ่มบ่ครับ
ไอ้ช่วงอันที่นี่ เขาพรวนเลยเป็นการอันระบายดินให้บ่ให้มันแน่นนะ
โอ้ต้องพรวนนะครับ
อันนี้ก็คิดเองทำเองแหละ
ครับ
ปกติเขาว่าบ่ให้พรวน เพราะช่วงนี้มันจะเขาบ่พรวนเขาบ่เฮ็ดหยังนี่
ครับ
พรวนช่วงนี้ จอบพรวน ระบายดินให้มันร่วน
ครับ
ถ่ายเทอากาศได้ดี
ครับ
ทดลองเบิ่งแล้วมันตัวพรวนดินจะแตกยอดแตกหยังได้ดีนะ
อ๋อครับ
อันนี้คือบ่เขาบ่ค่อยเฮ็ดกันมั้งแต่ตอนนี้ลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
มันก็โอเคได้เบิ่งใบมันนี่
ครับ
เบิ่งใบมัน
แตกยอดใหญ่นะครับ
โอ้
<laughs>
ระบบน้ำใช้ระบบอัน ผมสูบมาจากนั่นเนี่ย
อ๋อ
จากน้ำที่เราเห็นน่ะ ระยะเวลาเป็น100กว่าเมตรอ่ะ
โอ้ใส่หัวน้อยๆเนี่ยแบบนี้นะครับ
อันนี้ผมมันมาทดลองอันตัวหัวนี่ตัวหัวเวียง
ครับ
แต่เช็คดูแล้วหัวเวียงมันตั้งตรง ถ้าตั้งตรงอย่างนี้นะ การกระจายของวงมันเลยต้นทุเรียน
อ๋อบ่ถึงต้นทุเรียนเนาะ
ผมก็เลยโน้มดัดแปลงผมทดลองมากี่หัวดอกนี่
ครับ
เรามาใส่มัน5 6 7หัวนี่แหละ
ครับ
ทดลองว่าต้นมันใหญ่แล้วเพราะถ้าต้นหัวงูเห่านี่ ผมต้องใส่ทางพี่ปั๊บ พอทางนี้พอเราต้องย้ายไปฝั่งพุ่นนะ
ครับอ๋อ
ก็เลยมาเอาตัวนี้ ผมสรุปแล้วหัวตัวนี้ยังใช้หัวงูเห่ายังจะดีกว่าตัวนี้
อ๋อครับ
เพราะตัวนี้มันเลยวงมันถึงวงนอกนี่
ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยดีตัวนี้
อืม เรียนปุ๋ยทางใบในห้องได้ฉีดอย่างนี้ป่ะครับ
จีดัน301
301นะครับ
กับอันเอ็กมี่เป็นยากันเชื้อโรคเชื้อราทั้งหลาย
อ๋อแอคมีเป็นยาเชื้อรานะครับ
เชื้อรา
โอ้ยอดคือทั่งดีนะครับ
โอ้ในการอยู่ มันจะแทงยอดตลอด มันจะเป็นสีละอวบ
ทั้งหมดนี่ครับปลูกจากต้นนะครับ
100 ต้น
100 ต้น4 ไร่นะครับ
4 ไร่100 ต้น
ไร่ละ25ป่ะครับ
ครับ
อ๋อโอ้ทั่งยอดดีนะครับ อายุ 11 เดือน เหลือเชื่อ งามนะครับ ว้าว ปุ๋ยหมักปุ๋ยอย่างเขาได้ใส่อยู่ป่ะครับ
ผมยังบ่กล้าใส่เพราะกลัวยันเป็นเพราะผมยังบ่ได้หมัก
ด้านเชื้อราเนาะ
ถ้าผมหมักให้มันนั่นแหละจึงจะได้กล้าใส่
ครับ
เตรียมไว้อยู่ยังบ่กล้าใส่
ครับ 4 ไร่ทุเรียนอย่างสวย บางหลุมกับ3 ต้นนะครับ3 ต้นนี่เขาเพื่ออย่างครับ กันตายหรือเปล่า
บ่ว่าอันนี้ที่ปลูก ที่แรกปลูกตัวนี้เป็นหลัก
อ๋อ
ตัวนี้สองอันนี้เป็นคู่กัน
ครับ
ตอนนั้นมันการเจริญเติบโตบ่ดี ผมก็เลยเอาตัวนี้มาเสริม
ครับ
มาเสริมเพื่อตัวนี้พอขึ้นจังหน่อยตัวนี้มันขึ้นปกติ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ขึ้นแตกยอดแตกอย่างผมจะเอาไว้ทั้งสองนี่แหละ
ครับเพราะว่าเอามาเสริมแบบงามไวกว่าเก่า
เออ
อ๋อ
มันก็เลย เอาเลย
<laughs> แข่งกันเนาะ อ๋อครับ
มันหมด
ดินเป็นดินอย่างนะครับมองเลยครับ
ดินอันนี้ผมเอามาจากที่อื่นได้มานี่
อ๋อ
ผมเอาดินลูกรัง
ครับ
แต่บอกเคล็ดลับดินลูกรังเขาว่าเอาดินลูกรังมาทำเป็นโคก
ครับ
อย่าลืมนะดินลูกรังนะเราเอาหน้าดินลูกรังได้มานี่ต้องระบุเขาพร้อม
โอ้ครับ
รูแมคโครหน้าดินลูกรัง
ครับ
ถ้าดินลูกรังเขาบ่รู้คนปลูกกับเจ้าของสวนก็บ่รู้เขาเอาหินลูกรังมานี่
โอ้
มันจะมีปัญหาในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเรา
โอ้ครับ
ระบุเขาเลยแบบเอาไอ้หน้าดิน
อืม
ลูกรัง
ครับมันจะมีอินทรีย์วัตถุเนาะ จากสมบูรณ์เนาะ
นี่หลายๆคนยังบ่รู้เลยเทคนิคตัวนี้นะครับ
โอ้ครับแม่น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 เลยครับอันนี้
ผมไปเห็นแล้วโอ้ยเจ้าดินใสมาบอกดินลูกรังอันนี้ดินอีหลีดินหินลูกรังอันนั้น
ป้าโถคือยอดงามนะครับ ทั้งยอดงามนะครับ โอ้
ก็ธรรมดา เอาใจใส่มันนำ
ครับเรื่องแมลงนะครับ
แมลงไม่ค่อยมีอย่างหลาย
อ๋อ
ถ้ามันบ่ ทำให้เฮาเสียหายบ่ต้องใส่ยาเคมียาที่ฉีดน่ะคือ301กับเอ็กมี่นะ
ครับ ครับ
ถ้ามียาฆ่าช่วงนี้ถ้ามีแมลงรบกวนแล้วก็ผสม ยาฆ่าแมลง
ครับ
ฉีดไปพร้อมแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหา
โอ้ ครับ
มีปัญหาแต่แมงที่กัดยอดนั่นแหละ
ครับแมงหยังครับ
เอิ้นอย่างแมงบางคนก็ว่าแมงกอกบางคนเอิ้นแมงมาลี
แมงปีกแข็งบ่ครับ แมงมาลีแมงปีกแข็งเนาะ โอ้เป็นฮุกสวนนะครับแมงอันนี้เนาะ
แต่บ่มีปัญหาอย่างดอก
อ๋อครับแต่บ่เป็นผลกระทบเนาะ ใบมันก็สมบูรณ์นะครับ
ถ้ามันกัด เท่ากับแต่งยอดขึ้นมาใหม่
อ๋อ แต่ว่าผมว่ามันยอดมันคืองามครับ
มันก็ปกติของมันแหละ
ยอดทั่งดีเนาะ เจริญเติบโตดีมาก ที่เราปลูกมานี่มีตายบ่ครับ
ยังบ่มีตายพี่เพิ่งถอนเมื่อวานนี่แหละเพราะว่าไฟทบลงรากเขาบ่เห็น
อ๋อ อ๋อที่ตายนี่คือเชื้อรา
เชื้อราไฟทบโทรามัน
อ๋อครับ
ถ้าไว้อยู่กับต้นเราสามารถดูแลได้
ครับ
แต่นี่มันเข้ารากเรามองบ่เห็น
อ๋อครับ
อันนี้จะเสริมนี่
ครับ
จะโน้มเข้ามาเสริมขานี่นะ
อืมอันนี้เป็นต้นเม็ดเนาะอันนี้เนาะ
ต้นเม็ดลักษณะบ่คือกัน
ครับ
ทีแรกผมว่าจะให้กับ จะมาเปลี่ยนยอดแต่เบิ่งกันเจริญเติบโตดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนดอก
ครับ
จะเอามาเสริมเอา
อ๋อจะมาเสริม
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำดอกรอจังหน่อยครับ
ความรู้เราเรื่องทุเรียนนี่เราเอามาแต่ไสครับ ที่เรามาปลูกมา
เฮาก็
ดูแลนะครับ
เป็นเกษตรอยู่แล้ว
อ๋อเราจบเกษตรอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
เกษตรอยู่เซกานี้
อ๋อครับ ทำงานเกษตรนำแม่นบ่ครับ
ทำงานเกษตร
โอ้สมพอเนาะต้นทุเรียนอย่างงามเนาะ โอ้สมแล้วครับเป็นเกษตร
แล้วเราต้องศึกษาต่อ
อ๋อครับ
อยู่ในตำราบ่มี
ครับมันเป็นพืชที่
มันบ่มีในตำรา
ต่างถิ่นนะครับถิ่นเฮาก็ยังบ่ค่อยหลายนะครับ
อันนี้เราตัดแต่งได้นี่เขาบังคับมันเลยว่า
ครับ
ถ้าขึ้นมานี้มันจะเบียดบังพวกนี้นะ
ครับ
แล้วก็บังคับตัดตัวนี้ออกให้มัน
ครับ
เบนเข้ามา เห็นบ่
อ๋อครับ
มันบ่ให้มันกิ่งซ้อน
โอ้เฮาตัด แต่งกิ่งอะไรเป็นบ่ครับเนี่ย
ตัดแต่งนี่ตัดออก
อืม
บ่ให้ตัวนี้ขึ้นที่เขาจะสร้างตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อเริ่มแต่งไว้เลยเป็นบ่ครับนี่
ครับเริ่มแต่งเลย
เริ่มเลือกกิ่งไว้เลยเป็นบ่ครับเนี่ยเชี่ยวกิ่งเลย
เลือกกิ่ง ผมเห็นจะโป่งตัวนี้บ่มีความจำเป็นอย่างก็ตัดออกไปสินะ
อ๋อ ครับ
การตัดแต่งกิ่งอย่าไปตัดชิดลำต้นเด้มันต้องมีห่างจักหน่อยได้นี่
ครับ ครับพ่อทำงานอยู่เกษตรอำเภอเนี่ยบ่ครับ
ตอนนี้เกษียณแล้ว
อ๋อเกษตรกรทำงานเกษตรเป็นบ่ครับ
อยู่สำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ย
อ๋อครับ
อันตัวที่นั่นเราจะมาสร้างยอดขึ้นมาใหม่ได้นะครับมันมีตัวอย่างหลายต้นอยู่
โอ้สุดยอด ครับ อ๋อครับ
เห็นยอดที่กิ่งนำบดีเขาก็ต้องทำใหม่
อ๋อครับ
กิ่งกระโดงเห็ดทำใหม่ได้
อันนี้ก็แต่งกิ่งแล้วนะครับตัวนี้
แต่งแล้วจำโปงนี่
โอ้งามงามครับ
อันนี้ช่วงนั้นช่วงนึงที่เป็นอย่างผมตัดช่วงนี้นะ
ครับ
เพราะยอดตัวนี้มันต้นน้อยนี่
ครับ
ลำน้อย
ครับ
มันบอวบแบบนี้อ่ะ
ครับ
ทีนี้มันเอาอาหารมาส่งยอดทางนี้อ่ะ
โอ้ครับ
ผมเลยเบรกตัวนี้ไว้ เพื่ออาหารพุ่งไป สนับสนุนตัวนี้ให้มันขึ้นมันใหญ่แต่คนไม่ใหญ่ขนาดนี้
อ๋อครับ โอ้ครับ
ตัวยอดนี่จะอ้วนกว่านี่ ผมเลยตัดปลายเบรกไว้
ครับ อ๋อครับ
นี่ตัดปลายให้ชะลอการเจริญ
ครับ
ทางยอดนะจิ๊บมันจะได้ส่งไปนี่
ครับ
มันก็เลยดีขึ้นแต่ก่อนมันบ่ได้อ้วน
อืม
สมบูรณ์แบบนี้
ครับ
อันนี้มัน อิ่มเอิบดีขึ้นอย่างนี้
โอ้ครับ
อันที่ผมโน้มไว้เพราะ ว่าต้นถ้าปล่อยมันจะมาชี้มาเทิงนี่นะ
อืมครับ
เลยโน้มไว้
หัวใจรักๆสำคัญในการดูแลต้นทุเรียนนี่คือไม่อย่างครับ
ใจรักคือหัวใจคนนั่นแหละมักมันจริงบ่
อ๋อต้องใจรักก่อนเนาะ
หัวใจรักมันบ่
อ๋อต้องรักก่อนดูแลมันอย่างดีแม่นบ่ครับ ดูแลยากอยู่บ่ครับทุเรียนเนี่ยครับ
ไปซะ บ่ยากหรอกครับ
บ่ยากแต่ต้องเข้าใจมันเนาะ
นี่ อันนี้คือปกติผมไม่ได้ตัดนี่เพราะต้นมัน
ครับ
ย่อนไปปกติ
อ๋อครับ
ใบมันใหญ่นี่ มันก็สมบูรณ์ เพราะช่วงที่มีกิ่งแถวนี้ผมตัดออกเบิดได้นี่เห็นช่องว่างนี่ตัดออกเบิดนี่
ครับ โอ้ครับ ยอดใหญ่ แตกยอดสวย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่อีก
ครับ ลงทุนนี่หมดประมาณเท่าไหร่ละครับที่เขาค่า ทุกอย่างรวมประมาณนะครับ
มันหนักน้ำ จกน้ำ
ระบบน้ำบ่ครับ
ระบบน้ำ ขุดน้ำมันหมดตั้งตัวนั้นมากกว่า
อ๋อระบบน้ำใช้หลายเนาะ
ขุดสระน้ำเพราะกว่าจะได้น้ำมันตรงนั้นคือปัญหา
ครับ รวมๆนี่ประมาณฮอด2แล้วบ่ครับ200,000แล้วบ่ครับนี่
ฮอดอยู่ดอกฮอดอยู่ดอก
ฮอดจะเนาะเพื่อค่าต้นพันธุ์นำเนาะ ค่าปุ๋ย ค่ายาค่า ระบบน้ำเนาะครับ เขาดูดน้ำจากสระแล้วก็ปล่อยเลยมาเลยแม่นบ่ครับ
ปล่อยเลย
บ่ได้อันพักบ่ได้หยังเนาะ
มันบ่ได้พักมันตากแดดตากดินอยู่แล้ว
อ๋อมัน เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ
อันนี้ที่ปลูก ต้นแรกนี่
ครับ
อันนี้ปลูกเสริมมาเห็นว่ามันบ่ง่ายบ่ไปมาจักเทื่อ ก็เลยเอามาปลูกมันก็เจริญเติบโตดี
ครับ
อันนี้ปลูก บ่เป็นท่า
ครับ
ก็เลยปล่อยไปยังบ่ได้นั่นออกก็
ถ้ามันบ่งามนี่เราปลูกแซมไว้รอแล้วเนาะครับ
ปลูกแซมไว้
กันแม่นบ่ครับนี่
กันไว้ บางทีมันอิจฉากันมันขึ้นไปทั้งสอง
โอ้แม่นอยู่เด้อนะครับผมสังเกตเห็นหลายคนครับว่า ทุเรียนบ่ขึ้นแล้วว่ามันสิตายแล้วเอามาปลูก แซมแล้วมัน ใหญ่ขึ้นบัดนี้ครับ
ผมมัน เขาต้องสร้างยอดเด้ยอดกระโดงมันต้องสำคัญเด้
อ๋อครับ
ตัวใดเนาะผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่ง ที่มันบ่ขึ้น ต้นที่มันบ่ขึ้นไปครั้งแรกนี่มันบ่ขึ้นตัวกิ่งข้างมันงามกว่าเขาต้องตัดกิ่งอันนี้ออกและสร้างกิ่งกระโดงมันต้องสร้างกิ่งกระโดงเป็นกิ่งนำตลอดนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อครับ
อันนี้มัน
พยายามสร้างกิ่งกระโดงไว้เนาะครับ
กิ่งกระโดงต้องสร้าง
อ๋อครับ
อันนี้ยังบ่ได้ตัดตัวนี้จะตัดออกนี่เพราะมันบ่จำเป็นนี่
ตอนเอามาปลูกนี่เป็นกิ่งข้างหรือว่ากิ่งกระโดงครับตอนมาปลูก
มีทั้งสองอย่าง
อ๋อแต่ว่ากิ่งอะไร เจริญเติบโตดีกว่ากันครับ
กิ่งกระโดงจะเจริญเติบโตดีกว่า
อ๋อที่ต้น แตกยอดไว้ก่อนบ่ครับ
เร็วกว่า แต่กิ่งข้างมันก็ จะดูแลง่ายขึ้นกัน
ครับ
อันนี้กิ่งข้างนี่
อืม
นี่ผมตัด
อ๋อครับ
นี่ผมตัดไว้มันแทงเข้าไปนี่
อ๋อครับ
ผมจะพยายามให้กิ่งมันมานี้นี่
อ๋อให้มันอันแผ่ออกข้างนะครับ
เราจะพยายามให้มาพี่ถ้าตัวนี้ถ้ากิ่งนี้มาซ้อนทับตัวนี้เขาจะต้องตัดตัวนี้อันนี้ยังเพราะให้ปรุงให้เป็นโรงครัวปรุงอาหารซะก่อน
เพื่อ อ๋อ อ๋อครับ
นี่เห็นบ่ ถ้าปล่อยนี่มันจะมานี่เลยนี่
ใบก็งามเนาะครับ โอ้ยอดก็แตกดี
ครับ
กิ่งสมบูรณ์
ตัวปลูกเม็ดหรือบ่เจริญเติบโตก็ปล่อยไปแล้วแต่ นี่ผมสร้างกิ่งนำนี่
อ๋อครับ
<coughs> นี่ กิ่งนำนี่
ครับ
มันเบิ่งแล้วการเจริญเติบโตบ่ค่อยดีมันจะอยู่ต่ำกว่ากิ่งนี้
ครับ
ผมเลยตัดสินใจตัดตัวนี้ออก
อ๋อครับ
และให้ตัวนี้สร้างขึ้นกิ่งนำขึ้นใหม่จากนั้นมันก็ตรงเอง
ครับ อ๋อครับ
มันต้องมีกิ่งนำอย่าซ้อน
ครับ
ทุเรียนบางคนบ่เข้าใจขึ้นไปทั้งสองเก็บไว้บ่มีประโยชน์
อ๋อ ต้องตัดออกนะครับ
นี่เด้ผมตัดนี่เพื่อให้กิ่งมานี้นี่
อ๋อให้มันแผ่ออกข้างนะครับ
ถ้าตัดมันกิ่งมานี้มันจะทับตัวนี้พร้อม
ครับ
กิ่งนี้มันทับมันจะบังแสงมันบ่ได้สังเคราะห์แสง
อ๋อมัน ไม่ได้รับแสงทั่วต้นนะครับ
เขาต้องจัดการพร้อมนะ
อ๋อครับ
ต้องจัดการพร้อม เห็นมาห้อยตัด
อืมใช้กรรไกรนี่บ่ครับตัด
ผมตัด นี่ตัด
ยี่ห้ออย่างนะครับ
ทั่วไปทั่วไป
ก็ไปธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
โอ้
เห็นบ่นี่ มันมีอยู่สองกิ่งมาพร้อม
สิบ่ สิบ่พอ2 เมตรหรอครับนี่
อันนี้
อ๋อครับ
ปกติถ้าไว้สองมันจะบ่ใหญ่แบบนี้เลยนี่
ครับ
ตัวนี้ก็ตัดคือกันนี่เพื่อให้เจเนี่ยเห็นบ่
ครับ
บ่คือกันแล้วแต่คนมักแต่ผมมักแบบนี้
แต่ว่า อายุส่ำนี้เฮาค่ามันเฮาก็เริ่มแต่งได้แล้วแม่นบ่ครับกิ่งนี่
โอ้ยแต่งแต่น้อยๆเรื่อยๆแต่งไม้เรื่อย
อ๋อครับ
บ่ให้มันแย่งอาหารน่ะนะ
ครับเฮาตัดแต่งในยามใดครับ
ดูที่ หน้า แต่เจริญเติบโตผมไม่ได้คำนึงถึงอัน
อ๋อ
มันจะถือไปตลอดนี่
อ๋อ
เห็นตรงไหนบางทีเที่ยวที่แล้วอย่าตัดเที่ยวนี้พอดีเหมาะสมจะตัดก็ตัด
อ๋อครับ
ขึ้นไป
แล้วก็ สังเกตเอาเนาะครับ
ครับ
ช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าแล้งนี่แต่งได้อยู่คือกันบ่ครับ
นี่ปกตินี่ ใบเพิ่งเต็มนี่พืชนี่มีห้อยผมตัดแล้วนี่
ครับ อืม
2-3 มื้อที่แล้วนี่ห้อยใบตัดผมตัดกิ่ง
อ๋อครับเนาะโอ้แต่งไปสิเนาะ เลือกกิ่งไว้ที่มันสิเป็นประโยชน์นะครับ จะไว้ลูกแล้วก็ให้มันแสงเข้าได้ทั่วถึงนะครับ
เอาตัดแค่นี้บ่แม่นเราจะแล้วเนี่ยบางทีก็ต้องรอให้มันสังเคราะห์แสงซะก่อนถ้ายังตัดทีหลังอีกนั้นตัดหลายเทื่ออยู่
อ๋อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อสำราญหลายๆนะครับที่ให้ความรู้และก็พาเยี่ยมชมสวนทุเรียนต้นคู่นะครับ ขอบคุณผู้รับชมและก็ฝากกดติดตามนำเลยด้วยครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ